ฮึบ นี่ มาสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำการเปิดกล่องรีวิวกันนะครับ กับเจ้านี่เลยนะครับ Hot Toy Exclusive Star Wars นะครับผม MMS 794 Airborne Trooper นะครับกองร้อยที่ 212 นะครับผมของท่านอาจารย์เคนโนบีนะครับผม <laughs> เป็นงาน Hot Toy ตัวแรกของช่องเรานะครับ ซึ่งตื่นเต้นว่ะ <laughs> ไม่เคยจับงาน Hot Toy เลยนะครับ อันนี้เป็นงานตัวแรกนะครับฮึบมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กับเจ้าตัวนี้ ฮึบนี่เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน ฮึบไหนนะ ใส่อันนี้มาให้ได้เว้ยปิดอีกชั้นหนึ่งอ่ะ แล้วก็สวยดีนะโปสเตอร์ของเขานะครับ นี่ เป็นรูปของเจ้าตัวโมเดลเรามาแหละแต่ช่างมันเดี๋ยวเราก็ดูโมเดลกันเต็มๆได้ละ เย็ดเค ดูดิ ตัวโคตรใหญ่ มัน1 ต่อ 6จริงปะเนี่ย มีกี่ชั้นเนี่ย มีชั้นเดียวนะครับผมมีชั้นเดียวเดี๋ยวผมขอเอาไอ้นี่ออกก่อน เดี๋ยวแกะมันออกจากไอ้นี่ก่อนดีกว่าครับ เอามันออกจากห่อพลาสติกมันก่อนดีกว่า โหอย่างหนาเลยโคตรดีเลยว่ะ คุ้มกับราคาอยู่นะผมว่า ราคาแม่งก็เอาเรื่องอยู่นะว่าแบบโอเค ฮึบเดี๋ยวเก็บก่อน เก็บดีๆฮะนี่ตัวโมเดลชิดเข้โคตรสวยเลย โห มีอะไรมาให้บ้างเนี่ย1 2 3โอเคมีของมาให้ในกล่องไม่เยอะนะครับดูกันชัดๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีตัวของอาวุธมาให้นะครับผม1ชิ้นนะครับโอ้ เป็นพลาสติกแข็งๆซะด้วย ของดีเนี่ยดูสิ เช่ปืนสวยอ่ะ ดู detail ครับมันทำ detail แบบเป็นเหมือนรอยถลอกที่ผ่านการลบการใช้งานมาด้วยนะเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับอันนี้มีมาให้1กระบอก แล้วก็ มีพวกมือนะครับผมเนี่ย พวกมือนะครับมาให้เราใช้ในการเปลี่ยนด้วยนะครับมีมาให้5ชิ้นนะครับ5ชิ้นเองน้อยจัง นะครับแล้วก็ นี่อะไรวะ มีจอยนะครับผม จอยสำรองเหรอหรืออะไรเนี่ย น่าจอยสำรองแฮะ แล้วก็ตัวของกระเป๋า กระเป๋าเป็นผ้าจริงแฮะ มีระเบิดติดกระเป๋าด้วยดูสิ เราใส่เป็นกระเป๋าไว้ใส่ระเบิดนะครับ โอเคแล้วก็ไหนมีอะไรอีก นี่ ปืน โอเคปืนนะครับผมอีกหนึ่งกระบอก เห็นทหารควรชอบใช้นะกระบอกเนี่ย <laughs> ใส่มันสั้นเล็กดีมั้งผมว่า แต่พอดูของจริงแล้ว ความรู้สึกแม่งคนละ feel กับที่ดูในหนังเลยทั้งหนังดูเท่มากเลยแต่คือดูของจริงมันดูแบบ ทรงแปลกๆเว้ย <laughs> ดูสิ เหมือนกันเลยนะครับลงสีเหมือนเหล็กนะก็เหมือนมีรอยผ่านการใช้งานมานะครับนี่ โอเคนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้พันท้ายน่าจะพับได้ นะครับแล้วก็ตัวของโมเดล นะครับผมนี่เลย สวยใช้ได้โมเดลนะครับแม่งติด ไม่ติดดิห่อพลาสติกมาให้อย่างดีเลยนะครับนี่ มาเดี๋ยวผมว่าเรามาถ่ายกันชัดๆเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับมีตัวฐานให้ด้วยด้านในนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆดีกว่าเอาละมาดูโมเดลกันดีกว่า นี่ เช็ดเคโคตรสวยเลย โห ดู detail ดิ กับรายละเอียดอะบนตัวนะครับเดี๋ยวขอถอยกล้องนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะครับ ดู detail กับรายละเอียด มันทำแบบ เป็นรอย damage battle damage พวกที่แบบผ่านการสู้รบมาให้เราเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะครับผม โหโคตรสวยเลยอะดูดิยังชอบเลย ดีว่ะมันดูแบบทำให้หุ่นมันดูมีเรื่องราวขึ้นนะครับไม่ได้แบบว่าหุ่นแบบใสกิ๊กแล้วให้เรามาทำเองอะไรเงี้ยผมว่าผมชอบอย่างนี้นะผมรู้สึกว่า detail แล้วก็จุดเด่นมันสวยดีนะดูสิเห็นไหมเนี่ยร่องรอยการผ่านการสู้รบมาครับเขม่าวดินปืนรอยการถลอกอะไรพวกนี้ นี่ detail ลักษณะบนตัวของตัวหุ่นนะครับเป็นไง โอ้ยแข็งใช้ได้ โอเคนี่เป็นผ้าเป็นอันนี้จริงๆเว้ย แล้วก็อันนี้มัน <laughs> เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยไอเนี้ย <laughs> นะครับแล้วก็ตัวของซองกระสุนเขานะครับเอาไว้เปลี่ยนใส่พวกสายพลังงานไม่แน่ใจว่าถอดได้ไหมเดี๋ยวผมต้องลองไปจับดูก่อนนะครับ นี่ห่อพลาสติกมาให้ด้วยตรงมือมัน อึ๊บค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆบรรจงเอาออก ระแวงไม่ใช่หรอกกลัวทำพัง ราคาแม่งไม่ใช่โอ้โหราคาแม่งเล่นไส้แห้งเลย <laughs> นะครับผมนี่ดูสิ ก็ไหล่เขานะครับเห็นไหม เนี่ย โหก็ยังสวยอะ่ะดูดิ detail รายละเอียดมันทำดีมากอะ่ะ ดูดิโคตรสวยเลย เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยตรงไหล่มันเนี่ย เห็นไหม ทำ detail มาดีมากอะ่ะ เช็ดขี้ ด้านหลังเหมือนกันนะครับผม นี่ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับแต่มันชื่อ Airborne อะ Airborne นึกว่ามันจะมี jump pack มาให้ไงเพราะมันเขียนว่า Airborne นึกว่าหน่วยรบทางอากาศไม่ใช่เหรอ โอ้โหผ้ามีรอยขาดด้วยป่ะดูดิ คงทำมาให้แหละให้มันเป็นรอยขาดนะครับแบบนี้คงจงใจทำมาให้เราเพื่อที่ว่ามันจะได้ดูแบบเป็นหน่วยทหารที่ผ่านศึกมาบ้างนะครับแต่ทีเนี้ยพอมีรอยขาดนิดนึงอ่ะเวลาเล่นเราต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าเราขยับหรือเผลอกระตุกมันอ่ะผมคิดว่า แน่นอนมันจะทำให้ขาดลามขึ้นไปอีกได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นผ้าจริงๆนะครับผ้าเนื้อดีด้วย นะครับ แล้วมันก็ทำที่ล็อกเข็มขัดมาให้ด้วยนี่เห็นไหมตัวเนี้ย โอ้ใช้ได้เว้ย โอเคดูส่วนขากันบ้างครับ ค่อยๆเอาออก โอ้มันใส่ ตัวนี้มาให้ด้วยว่ะฟองน้ำไม่รู้ใส่มาเพื่ออะไรเหมือนกัน นะครับผม นี่ดูสิ ทำร่องรอยทำ detail มา สวยเลย ดู อ๋อ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ คุ้มค่าแฮะ ผมชอบนะ detail มันสวยดีเห็นไหม ละเอียดดีมากเลยครับ <coughs> โอเค ทีนี้ส่วนหัวผมคาใจ มันมีโอเคไม่มีครับ ผมกำลังจะบอกว่ามันใช่หมวกที่เป็นแบบสวมเข้าหัวไหมหรือเป็นโมเดลทื่อๆมา เป็นโมเดลทื่อๆมานะครับเดี๋ยว ถอดได้ป่าวะ ถอดได้ โอเค ไม่มีหัวโคดี้มาให้นะครับผมในกล่อง มีแต่หมวกมาให้เปลี่ยน โอ้โหอะไรครับเนี่ย ให้หน่อยก็ไม่ได้ตัวหนึ่งต้องกี่บาท ให้หมวกผมหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ใช่หมวกหัวผมหน่อยก็ไม่ได้ตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกๆกันเนี่ย <laughs> นี่เลยนะครับผมโอเค สวยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ชอบชอบชอบโอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูของที่เหลือในกล่องกันดีกว่าที่เรายังไม่ได้เปิดให้ดู ตัวนี้นะครับ ฐานตั้งนะครับผม Star Wars นะครับผม Airborne นะครับ Trooper นี่เห็นไหม เป็นฐานเอาไว้ให้มันยืนนะครับ มีฐานแล้วมันก็น่าต้องมี นี่ไงเจอละ นี่นะครับผมตัวไว้เสียบแบบ1:6เลยเสียบเข้าตูดเสียบเข้าระหว่างขา นี่นะครับผมมาดูกันในส่วนของการ action ท่ากันบ้างดีกว่านะครับก็นี่เลยผมพยายามจัดหลายๆท่านะครับเท่าที่ผมนึกออกนะว่า แบบไหนมันดูเท่หรือมันดูดีสำหรับผมนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกท่ายืนซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าคือผมลองจัดเป็นท่านั่งแล้วล่ะมันทำไม่ได้นะครับเนื่องจากข้อต่อตรง ไอ้ตรงขามันอะมันไม่สามารถงอได้มากไปกว่านี้แล้วอะ คือเนี่ยมันนั่งแล้วมันไม่สวยคือมันนั่งไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับผมก็เลยคิดว่าจัดเป็นท่ายืนดีกว่าเพราะว่าถ้าเราฝืนมากๆผมกลัวมันจะหักไอ้พวกข้อต่อข้างในมันนะครับก็เลยคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นี่เลย จุดขยับข้อต่อต่างๆอ่ะค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะแน่นเลยแข็งแรงมากนะครับผมคือมันรับน้ำหนักของตัวโมเดลได้โดยที่โมเดลมันไม่ล้มอ่ะในการยืนเฉยๆเห็นไหม คือเนี่ยมันไม่ล้ม แค่นี้โอเคแล้วผมว่าดีเลยข้อเท้าแข็งแรงมากนะครับแต่เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆหลวมแหละผมว่าเหมือนพวก1:6ทั่วๆไปอ่ะพวกงานโมเดลทหารน่ะอะไรพวกเนี้ยนะครับ คิดว่างั้นนะแต่ว่าเท่านี้ผมว่าก็โอเคละสำหรับงานของเจ้าตัว Hot Toys ตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมการจัดท่าทางการโพสท่าต่างๆนะครับทำได้ค่อนข้างเยอะเยอะเลยถึงจะเป็นแค่ท่ายืนก็เถอะแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ผมว่าก็ดูดีแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของการ action ท่ากับปืนยาวอ่ะไอ้ปืนไรเฟิลแบบยาวเนี่ย นะครับ เป็นปัญหาสำหรับผมนะครับก็คือ มันเอาประกบกับตัวของไหล่อ่ะไม่ได้เห็นไหมเนี่ยคือมันได้แค่นี้นะครับเหมือนมันแบบมันติดแล้วอ่ะ <laughs> ทีนี้พอมันติดอย่างเงี้ยมันภาระมันมาอยู่ที่ข้อมือตัวของโมเดลนะครับซึ่ง มันแน่นและผมคิดว่าถ้าฝืนจัดท่าให้มันแบบ มากๆอ่ะผมว่ามันจะมีไอ้จอยข้างในมันจะหักได้เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าไอ้ตัวของไรเฟิลปืนยาวอ่ะอาจ จะต้องแบบ ระวังนิดนึงในการจัดท่านะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมพยายามจัดได้ก็ประมาณนี้แหละคือผมพยายามลองหลายๆแบบแล้วผมรู้สึกว่า ตรงข้อมือมันไม่ไหวมันฝืนไปแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นการพยายามงัดจนเกินไปผมกลัวมันหักนะครับก็เลยโอเคแค่นี้พอละผมก็เลยติดเป็นปืนกระบอกสั้นแทนนะครับคิดว่ามันน่าจะเหมาะกว่า หรือนี่อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ปืนกระบอกยาวมีปัญหาอย่างนี้ป่าวะในหนังมันเลยใช้แต่ไอ้กระบอกพวกนี้ซะส่วนใหญ่บอกสั้นๆเนี่ย <laughs> ก็เป็นไม่ได้นะผมว่า มโนละหนึ่งโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการ action ท่านะครับทีนี้มาดูในส่วนของเรื่องของพวกจุดขยับกันดีกว่าว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะ ดูในส่วนของจุดขยับกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวไล่จากหัวลงมาข้างล่างสุดแล้วกันนะครับแบบชัดๆเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็ มีอะไรบางให้นอกเหนือจากที่เราเปิดกล่องดูกันบ้างนะครับโอเคเริ่มจากส่วนหัวก่อน ส่วนหัวนะครับแน่นอนนะครับผมบิดได้รอบอยู่แล้วแหละ ไม่ได้มี detail อะไรเยอะแยะที่จะมาล้างในส่วนของจุดขยับมันนะครับนี่ตรงนี้มันเป็นจอยแบบ ขยับได้นะครับเห็นไหมแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาได้แบบนี้เลยนะครับ ก้มหน้าได้เยอะอยู่แบบนี้ นี่เลยนะครับแล้วก็เงยหน้าได้ นี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม นี่เลยในส่วนของคอนะครับทีนี้ในส่วนของแขนนะครับผมตัวของแขนนะครับ อ่ะ ตัวของแขน หัวไหล่เนี่ย เห็นไหมหัวไหล่อ่ะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหม ก็คือจะมีตัวของ ยางยืดตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันเห็นชัดไหมนะเนี่ยเห็นไหมเป็นยางยืดนะครับผมเนี่ยล็อกตัวของรักแร้อยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย รักแร้อยู่นะครับผมซึ่งเพื่อให้เกาะไหล่อ่ะมันชิดกับตัวเนี้ยตัวของเกาะด้านบนมันเอาไว้นะครับซึ่ง พอเนี่ยเห็นไหมมันก็จะตกได้แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ต้องดึงปั๊บกลับขึ้นไปเหมือนเดิม อ่ะประมาณนี้ในส่วนของเกาะตัวของหัวไหล่มันนะครับ ตัวของเกาะเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมือนเป็นชิ้นส่วนเกาะบางๆอ่ะแล้วเสียบสวมเข้าไปเลยก็คือไม่ได้มีเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรล็อกอยู่เลยนะครับตัวของเกาะมันเห็นไหมเนี่ย ไม่ได้มีอะไรล็อกอยู่เลยนะเหมือนแค่แบบใส่เข้ามาแล้วก็ให้ไอตัวของผ้าเนี่ยเป็นตัวรั้งมันเอาไว้จบ แต่ว่าตัวของข้อศอกเนี่ยเหมือนมันติดอะไรไม่รู้นะเนี่ยมันขยับไม่ออกนะครับผม อาจจะติดในตัวของจอยที่เป็นจอยตัวหุ่นมันอ่ะด้านในอีกทีนึงผมว่าซึ่ง <laughs> ขอไม่ถอดเสื้อผ้าดูแล้วกันเพราะว่าผมว่าถ้าถอดเนี่ยใส่กลับไม่ได้ชัวร์นะครับผม อ่ะทีนี้ ของข้อมือเนี่ยก็หมุนได้รอบแบบนี้นะครับผมนี่จริงๆเนี่ยตัวของข้อมือเนี่ยตัวมันจะมีจอยแยกต่างหากนะเห็นตรงนี้ไหม เดี๋ยวดูที่ในกล้องเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับที่ทำให้มันกระดกขึ้นกระดกลงได้นะครับทีเนี้ยถ้าเราบิดดีๆอ่ะมันจะสามารถบังคับข้อมือได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าทีเนี้ยปัญหาเลยก็คือว่าไอ้จอยข้างในตรงเนี้ยที่เสียบเข้าไปเบ้าเนี่ยมันแน่นมากมันทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถขยับ ให้มันแบบว่า เนี่ยคืออยากให้มันแบบว่าบางทีอยากให้มันแบบว่าเหมือนงอมาอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย นึกออกไหมอยู่อย่างงี้ใช่ไหมแล้วเรางอมาอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะครับซึ่งค่อนน่าเสียดายเดี๋ยวผมไปหาวิธีทำให้มันอ่อนกันนะครับอ่ะโทของข้อศอกงอได้ ประมาณนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ประมาณนี้นะครับผมอาจจะงอได้ไม่เยอะมากนะครับ ติดในส่วนของตัวชุดเกราะมันเองนั่นแหละมันเลยทำให้ไม่สามารถงอได้มากไปกว่านี้แหละนะครับอ่ะแล้วก็ขึ้นด้านข้างได้ประมาณนี้ อ่ะแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ฮึบโอเค แล้วก็ ไปด้านหน้าได้ แบบนี้เลยนะครับผม นี่กลับหลังได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทีเนี้ย มันเป็นผ้าล้างเอาไว้นะครับมันเป็นผ้าคล้ายๆผ้าเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันคือผ้ายืดอะแล้วมันก็สวมไปทั้งตัวเลย ซึ่งมันทำให้ไม่สามารถบิดแขนได้รอบอย่างนี้นะครับผมเพราะมันจะล้างในส่วนของเสื้อผ้าที่มันใส่อยู่เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องไปฝืนมันนะครับให้ขยับเหมือนคนจริงๆดีกว่าง่ายกว่านะครับผม อ่ะแล้วก็ตัวของตัวเนี้ยนะครับผมเนี่ยไอ้พวกที่มันติดอยู่ตัวเนี้ยเนี่ย ก็ นี่เลยนะครับเป็นแค่แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม พวกเนี้ยนะครับผมติดด้านหลังเหมือนกัน ก็ถอดได้นะแต่ใส่กลับคืนยังไงผมไม่รู้ <laughs> นะครับผมเนี่ยเป็นผ้าเป็นแบบพวกสายยางสายรัดอะไรพวกนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าด้านข้างที่สะพายด้านข้างเนี่ย ข้างๆนี่คือลูกระเบิดนะครับผมเนี่ยพวกนี้คือลูกระเบิดนะครับเราสามารถถอดออกมาเล่นได้ด้วยเนี่ย นะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปคืนได้นะครับ ใส่เข้าไปสิลูก ใส่เข้าไปนั่นแหละสวย แบบนี้นะครับกระเป๋าเปิดได้นะครับ กระเป๋าเป็นผ้าจริงๆเลยคือกระเป๋าจริงๆแหละ แค่ย่อไซส์ลงมา นี่เห็นไหมเปิดได้นะครับเผื่อใครจะหาอะไรมาใส่ต่างหากก็เชิญได้เลย นี่นะครับ ทีนี้ส่วนของ เดี๋ยวเอาไปทีละส่วน ส่วนกระไหล่อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันจะมีสายเนี่ย อะไรไม่รู้ตรงเนี้ยร้อยอยู่ด้วยเห็นไหมผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแท่นระเบิดหรือเปล่าหรือเป็นกระสุนอะไรหรือเปล่า ที่ผมไม่รู้เหมือนกันนะใครเป็นกูรูบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับอยากรู้แล้วก็ตรงแท่นตรงนี้ เนี่ยล็อก ตายตัวเลยนะครับแล้วก็ขยับได้เหมือนกับตัวของอีกฝั่งหนึ่งเลย นะอันนี้ถอดออกไม่ได้นะผมลองเนี่ยลองขยับแล้วถอดไม่ออกเหมือนกันนะครับ ลำตัว คือมันบิดไม่ได้อ่ะเนี่ย ผมพยายามแบบ ลองกันเนี่ยไม่ได้นะครับผม ก้มก็ไม่ได้เอ้ยได้เว้ยได้จิ๊ดหนึ่ง <laughs> อ่ะได้ ไม่ได้อ่ะ <laughs> ติดในส่วนของชุดเกราะมันไปหมดแล้วอ่ะไม่ได้ติดดิผมว่ามันขยับไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นะครับค่อนข้างน่าเสียดายเว้ยคือเกราะ มันเป็นแบบสวมลงมาเลยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมสองชิ้นเนี้ยมันแยกกันนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชิ้นตรงนี้กับชิ้นตรงเนี้ยมันแยกกันนะจนอกกับส่วนของเอวมันเนี่ยแยกเป็นคนละชิ้นกันเลยซึ่งมันก็คือเหมือนเราใส่ชุดแล้วแบบมีเกราะตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงเนี้ยสวมทับเข้ามาอีกทีนึง แค่นั้นเองเพื่อให้มันปิดร่องรอย เว้ย แปลกๆดีเหมือนกัน <laughs> น่าเสียดายมันก้มไม่ได้นะครับมันก็เลยแบบว่า จุดขยับมันเลยแบบ อันนี้หน่อยนึงหรือมันอาจจะก้มได้นะแต่เป็นเพราะว่าเราต้องจับตัวของเกาะมันแทนอะแล้วเกาะมันเป็นแบบ แข็งๆอะมันไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดที่ให้เราแบบว่าจับกดตัวโมเดลมาลงมาได้ไม่แน่อาจจะโยกได้เพราะว่ามันเป็นหุ่นจำลองรูปคนเนี่ยข้างในอะผมว่ามันน่าจะต้องโยกได้ชัวร์แต่ว่าติดในส่วนของอุปไอชุดมันมากกว่านะครับ เข็มขัดขยับไม่ได้ล็อกแน่น กางเกงใน ขยับไม่ได้ลองละ ระวังหลุดเอ้ยขยับได้นี่ป่ะ แต่ก็แหละเหมือนแค่มันเอาสวมไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ไอตัวของกระโปรงเนี่ย น่าจะถอดได้แต่ผมไม่รู้ว่าถอดแล้วจะใส่กลับคืนได้ไหมนะครับผมเป็นผ้านะแล้วก็มีตัวล็อกเนี่ย <coughs> เว้ยไอเฉยอ่ะตัวล็อกเนี่ยนะครับผมตัวนี้ มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบเลยเพราะว่า มันหลุดบ่อย เนี่ย พอเราจัดท่าหน่อยๆมันก็จะหลุดแล้วนะครับไอตัวของ ไอตรงเข็มขัดมันเนี่ยใส่มาเพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่ต้องมีก็ได้นะ อ่ะทีนี้ ส่วนของ ขาเหมือนกันนะครับ ปึ๊บนี่เตะเห็นไหม ได้ยินเสียงข้อต่อไหมกึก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 เลยอะโคตรแข็ง แข็งแรงมากอ่ะได้ประมาณนี้นะครับ ขยับตัวนี้เอานะครับนี่หมุนพวกเกาะเอานะถ้าขยับได้มากกว่านี้นะครับคือเหมือนที่ผมบอกแหละคือมันเหมือนเป็นเกาะที่เขาแค่เอาใส่เข้าไปเฉยๆอะ เนี่ยเพราะว่า มันขยับได้นะครับ เดี๋ยวผมขยับไปดูแล้วกันเดี๋ยวผมขอจัดท่าให้ดูก่อนอ่ะเนี่ยงอ อ่ะเห็นไหมเนี่ย งอเข่าได้ แค่นี้เอง นะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจถ้ามันทำท่าจัดท่านั่งไม่ได้เพราะมันงอเข่าได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ข้อเท้า อ่ะกระดกขึ้น กระดกลงได้อ่ะขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับผมบิดซ้ายขวาได้ เนี่ยบิดซ้ายขวาได้นะครับ อ่ะนี่เลยนะ ตัวของเกาะเหมือนเป็นแค่ชุดอุปกรณ์แบบสวมเข้าไปเฉยๆอ่ะก็คือถอดจอยปุ๊บเราสามารถดึงไอ้เนี่ยพรวดลงมาได้เลยเห็นไหมเนี่ย เป็นแค่ว่าเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปแล้วก็ชิ้นส่วนมาแปะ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 จบ อะไรแค่นี้เองนะครับ นึกว่าจะทำแบบว่าเป็นล็อกตายตัวมาให้ไว้หรือทำเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าให้มีอะไรว่าใส่ไว้หน่อย อะไรพวกนี้นะครับนี่เลยนะครับ อ่ะนี่นะครับทีนี้พวกมือครับพวกมือ นี่พวกมือนะครับผม อ่ะมือมีมาให้หลายแบบอยู่นะครับ อย่างแรกเลยคือเจ้านี่ มือสำหรับเหนี่ยวไกปืนนะครับอันนี้จะมีคู่หนึ่ง ซ้ายกับขวานะครับมันจะ มีมาให้เราใช้ในการเปลี่ยนนะครับซึ่งไอตัวของเนี่ยที่จับปืนเนี่ยแม่งค่อนข้างที่จะแข็งเลย กว่าจะง้างมันออกได้นะครับผมคือเหนียวมาก อ่ะ แล้วก็ มือแบบชี้นิ้วสั่ง นิ้วเดียวอะนะครับผมเนี่ยนิ้วเดียวนะครับผม มีมาให้อันเดียวนะครับเป็นของข้างซ้าย ซ้ายหรือขวาวะข้างซ้ายนะครับผม มีมาให้อันเดียวอันเนี้ยนะครับผม แล้วก็มือแบบ อันนี้ แบบแบมือแบบอารมณ์แบบ ชั่วแบบปุกเข้าไปอะไรอย่างนี้ อ่ะอันนี้ก็มีมาให้ชิ้นเดียวนะครับผม ใส่กับตัวของฝั่งซ้ายอีกแล้ว ซ้ายหรือขวาวะขวาขวาไม่ใช่ซ้ายโทษที นะครับ แล้วก็ มือนิ้วโป้ง นี่นิ้วโป้งนะครับผมแบบเยี่ยมเลยอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ จะเป็นมือนะครับผม นี่เห็นไหมมือที่ไว้แบบว่าจับพวกของตัวของลำกล้องปืนนะครับผม แล้วก็นี่ มือแบบ2นิ้วแบบหลวมๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่ง หรือมันเอาไว้ใช้สำหรับจับปืนไอ้นี่วะอันเนี้ย จับปืนข้างขวา อ่ะนี่เลยนะครับประมาณนี้ในส่วนของพวกตัวของ มือของเจ้า Clone Trooper ตัวนี้นะครับอ่ะ รวมๆนะผมว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัวของเจ้า Airborne ตัวเนี้ยนะครับผมคือ detail สวยนะครับผม detail สวยเลยเป็นหุ่นที่เราไม่ต้องมาทำรอย damage หรือมาตกแต่งอะไรเองนะครับก็คือมันทำมาให้แล้วเสร็จสรรพแบบเป็นหุ่นแบบผ่านสงครามการรบนู่นนี่นั่นมาแล้ว อะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งดีสำหรับผมมองว่ามันดีครับผมชอบนะครับมันทำให้หุ่นมันมีเรื่องราวมันดูแบบเหมือนผ่านอะไรมาเยอะ อะไรพวกเนี้ยส่วนการจัดท่าเนี่ยแน่นอนครับมันอาจจะจัดท่านั่งไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกผมว่า เท่าเนี้ยก็โอเคแล้วนะสำหรับผมในการจัดท่าผมรู้สึกว่าผมโอเคแล้วเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยชอบจัดท่านั่งยิง <laughs> แค่นั้นก็แค่นั้นแหละนะครับผมว่าประมาณนี้โอเคแล้ว detail สวยรายละเอียดดีจอยข้อต่อแข็งแรงนะครับก็ คุ้มราคาดีนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สำหรับตัวหน้านะครับผมแล้วกันเนาะ ใครมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์พูดคุยกันก็แล้วกันนะครับไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> โอเคเจอใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับก่อนไป <laughs> ลืมตัวของฐานนะครับผมมีฐานมาให้นะครับนี่เลยนะครับผมตัวของฐานนะ อึ๊บนี่ Star Wars นะครับผมเป็นโลโก้สะท้อนแสงนิดนึงนะผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะเห็นไหมนะครับผม เนี่ย นะครับอ่ะ จัดท่าขึ้นมากับตัวของฐานแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เลยเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งโชว์แบบนี้แหละนะครับสวยๆนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีคนถามหาฐานว่าพี่ครับ แล้วฐานล่ะครับพี่ <laughs> อะไรพวกนี้นะครับ นี่ใส่ให้ดูนะ นี่เลยนะครับผม โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ